สวัสดีชาว slamdunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน โอเค ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ โอเคนะ โอเคครับ วันนี้จะมาพากย์เกมสุดมันทีมเก่า vs ทีมใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่มันมากๆ อยากให้ดูจนจบนะครับเพื่อน โอเคครับ เกมเขียนแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ฮานากาตะส่งมาเซนโด เซนโดปุ๊บส่งหลอกมาฮานากาตะชุด ไม่ลงครับ rebound ได้อยู่ครับ กลับมาที่เซนโด ชูดโดนบล็อกอีก โอ้โห โอเคครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ใครใครเนี่ย มากิ โอ้โห หลอกมา โอดะขึ้นมา โอดะ โอดะ ปุ๊บปุ๊บเข้าไป โดนบล็อก มากิยังหลอกส่งอยู่ แล้วซากุระงิชูดเลยครับ rebound ได้อีกแล้วฮานากาตะ โอเค เทนโด เทนโด กลับมาจังหวะนี้ยังไม่ชูดแล้ว ฮานากาตะชูดแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โห กว่าจะได้แต้มสองแต้มนี่ยากลำบากซะเหลือเกินครับ โอเค มากิ ปุ๊บ rebound ใครได้ โอ้โห เทสึยะยังเก็บได้ครับ โอ้โห แล้วโดน steal ครับ จังหวะนี้ยังไง มากิส่งมาแล้ว โอ้โห โดนบล็อกอีกแล้วครับ ยังไม่ได้ครับ ตอนนี้ทีมใหม่ยังไม่ได้ครับ <laughs> ตัวใหม่ ทีมตัวใหม่ครับ จ่ายมาแล้วเรียบร้อยหรือว่าเรียบร้อยครับ โอ้โห โอเคครับ กลับมาต่อครับ เซนโด คือปึ๊บไปหลอกส่งเทสึยะจ่ายมานะชูดเลยครับ แล้วยังลงไหมลงครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ สี่ต่อสองครับ ตอนนี้ทีมเก่านำมา สี่ต่อสองนะครับผม โอเค มากิ มากิต้องตีคืนแล้วครับ จังหวะนี้ยังไงครับ โยกลองหนึ่งมาส่งให้โอดะ โอดะขึ้น โดนบล็อก มากิยังเก็บได้อยู่ มากิทำไง โยกลองหนึ่งมาส่งให้ซากุระงิโดนบล็อกครับ โอดะ โอดะ ยังไงชูดดีกว่า แล้วโดนบล็อกอีก โอ้โห จนผิดหมดเวลาแล้วผิดกติกานะครับ โอ้โห เดฟกันได้ดีมากๆครับ ตั้งรับได้ดีมากๆ แล้ว โอ้โห ฮานากาตะขึ้นชูดแล้ว โอ้โห ลงครับ สี่ต่อสองครับ ทีมเก่าทิ้งห่างไปถึง สี่คะแนนนะครับ ตอนนี้ มากิ มากิโยกลองหนึ่งจ่ายมา โอดะ คืน มากิชูด โดนบล็อก มากิ โอ้โห ยังไงครับตอนนี้ <laughs> ส่งคืนมา มากิเข้าไปอันติเลยครับ หืม ไล่ตีขึ้นมาครับ เหลือสองคะแนน ฮานากาตะ เซนโดหลอกมาหนึ่งสวยงามมาก แล้วจังหวะนี้ยังไง ชูดเลยดีกว่า แล้วลงไหม ไม่ลง แต่ฮานากาตะ rebound ได้อยู่ ชูด โอ้โห ไม่ลงครับ ซากุระงิ rebound ได้ แล้วมากิยังไงครับ มากิ ต้องตีคืนแล้วครับ มากิคือเล่นดีมากๆนะดูครับ คุมเกมได้ดีมากครับ แล้วโอดะขึ้นเข้าไป ลงครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ลงจนได้ครับโอดะ โอเคครับ ตอนนี้คะแนนเท่ากันแล้วครับ แล้วลงลงครับเทสยาชูดเลยไม่ลงครับ rebound ได้อยู่ครับฮานากาตะแล้ว ulti เลยครับลูกนี้ ฝับเรียบร้อยครับลง แปดต่อหกครับ มากิจ่ายมา ขึ้นไปเลยเรียบร้อยโอ้โห เดือดจริงๆครับคะแนนไม่ทิ้งห่างกันเลยครับเกมนี้ โดนบล็อกอยู่ อ้าวแล้วครับเก็บได้ครับ จ่ายมาโอดะโอดะยึกยักจ่ายให้กัปตันทีมกัปตันทีมมากิยังไง มากิก็ดูเชิงอยู่ครับเลี้ยงโซมะโอ้โหสกุลงิชูดเลยครับเรียบร้อยครับ กลับมาเป็นของทีมฝ่ายทีมตัวใหม่นำไปนะครับตอนนี้แล้วฮานากาตะชูดไม่ลงครับเอาเลยครับ ทีของทีมตัวใหม่บ้างแล้วครับมากิยังไง มากิยังเดาะดูเชิงอยู่ครับแล้ว ส่งมาตรงนี้ โอดะจ่ายมาให้มากิมากิยกลองหนึ่งแล้ว ซากุระงิโอ้โหเทสยายังบล็อกได้อยู่ ฮานากาตะชูดเลยเรียบร้อยครับโอ้โห ยังครับยังไม่ทิ้งถึงสี่ครับกลับมาสองแล้วก็กลับมาเสมอครับอือหือ แล้วโอดะโอ้โหไม่ลง rebound ใครได้ rebound ได้โอ้ทีมนี้มามากิ มากิจูดโอ้โหเรียบร้อยครับ ยังได้อยู่ครับ สิบสองต่อสิบ แล้วก็สิบสองต่อสิบสองครับตอนนี้ อืม มากิ โอ้โหโอ้โหแล้วยังไง มากิมากิมากิดึงแล้วรอมาแล้วโอ้โหโอดะอันติครับ เรียบร้อยครับไม่เหลือ เซนโดหมุนตัวอันติแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้ก็ช่วงใส่ท่าไม่ตายต่อหน้ากันแล้วครับ สามสิบวิที่เหลือจะทำยังไงครับใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ มากิ หนึ่ง โอดะคืนมากัปตันมากิ โอ้โห หลอกชูดอะไรขนาดนั้นวะ มากิโอ้โหชูดแต่โดนบล็อกเอาแล้วยังไงครับเป็นฝั่งของเอ้า อันติเลย โอ้ยังกลับมาได้แต้มอยู่ครับตอนนี้ก็สิบหกต่อสิบสี่ครับ ถ้าบีบเวลายิงในทีสุดท้ายก็ดีครับเอ้า เข้าไปเลยเลยครับเหลือสิบวิสุดท้ายอย่างนี้เป็นโอกาสทองของ ฝั่งทีมตัวใหม่ครับ เอาแล้วครับ แต่มากิเข้าไปชูดเลยนะครับแต่โดนบล็อกอ้าวมากิเอ้าลุ้นสามแต้มแทนครับ โอ้โหไม่ลงครับโอ้โหแล้วซากุระงิอันติว่าวเลยครับ แหม โอเคครับต้องต่อเวลาพิเศษนะครับตอนนี้เสมอกันอยู่เนาะ จามบอล เทสยะก็ยังได้อยู่ครับได้ตลอดเลยครับเทสยะ ซากุระงิเหมือนแบบรอกดจังหวะสุดท้ายหรือเปล่าแต่แต่ว่าไม่ได้ โอเคมากิ โยกมาจ่ายมา โอ้โหโอดะ มากิ ชูดเลยครับ โอเคสิบแปดต่อสิบแปด จ่ายมา เซยะคือเซนโด หางกระชูดเลย โอ้โห ไม่ลงครับ โอดะไม่ลงอีกแล้วครับ โดนบล็อกไปครับลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ห่างกันอยู่สองแต้มครับก็คือยังไม่ห่างกันเลยนะครับเล่นกันแบบ มันมากๆเลยครับตึงมากๆสองแต้มกดดันมากๆนะฮะ นากาตะ วาเซนโด ยังไงครับ อืมคืนมาฮานากาตะชูดโล่งๆเรียบร้อยครับไม่เหลือ สองวิสุดท้ายไม่น่าทันครับหมดเวลาก่อน ต่อเวลาพิเศษอีกแล้วครับ อืม เตสึยะก็คงได้เหมือนเดิม เกมนี้ยังไม่จบง่ายๆ โอ้โหลั่นครับ มากิรอมาโอดะมากิมากิ มากิคือแบบ เขาเล่นดีมากๆเลยครับเพื่อนสังเกตว่าเขาจะคุมเกมสถานการณ์ตลอดเลยนะไม่ผีผามเข้าไปเล่นนะ เออ อานากาตะฝั่งฝั่งทีมตัวทีมเราเนี่ยก็เล่นดีมากๆเช่นกันนะครับ แบบว่าคุมอะแบบว่าเออคุมเกมคุมเกมแบบกัปตันอะไรอย่างงี้ อืมมากิ โยกหลอกหนึ่งมาส่งมา ปึ๊บโดนบล็อกครับ มากิมาอีกครั้งแล้วโอ้โหดังเลยครับซากุระงิเรียบร้อย เตสึยะม้วนตัวมาแล้วโบ๊ะเข้าให้เรียบร้อยช่วงซัดท่าไม่ตาย ต้องปล่อยของ มีเท่าไรปล่อยหมด มากิยังเดาะบอลอยู่ โอดะอันตีครับปล่อยของปล่อยของ โอ้โหขึ้นมานำเลยครับทุกคนทีมตัวเก่า เอ้ยทีมตัวใหม่ ทีมตัวใหม่นำนะครับทีมมากินำอยู่ สองแต้มนำอยู่สองแต้ม ฮานากาตะ บิดตัวอันติได้ครับ โอ้โหไม่ทันอีกแล้วเหรอต้องต่อเวลาพิเศษอีกแล้วครับทุกคน วันนี้จะจบไหมเนี่ย มันมากๆนะครับเพื่อนๆมันมากๆเป็นคู่ที่แบบมันจริงๆ อานากาตะมาเซนโด ชูเลยครับฮานาตะเรียบร้อยครับโอเค ทีมตัวเก่าก็มีของครับทีมตัวใหม่ก็มีของครับเรามาดูว่าใครจะเป็นคนชนะนะฮะ หืม หย่อนตรงนี้ไม่ลงอ้าว rebound ได้สวยครับ เซนโดมาเทสยะต้องรีบห่างไปสี่แต้มจะเล่นสบายขึ้นแล้วเซนโดเรียบร้อยครับ โอเคสามสิบต่อยี่สิบแปดครับห่างสี่แต้มแล้ว โอ้โหโดนบล็อกอีกแต่ว่าซากุระงิยังเก็บบอลได้อยู่ มากี่ชุดโอเคห่างมาสองแต้มครับตีตื้นขึ้นมา ถ้ายังรักษาสกอร์ทิ้งห่างไปสี่แต้มได้ก็มีสิทธิ์ชนะครับทีมตัวเก่าอนากาตะมาแล้วชูดเลย เรียบร้อย โอเค สามสิบสองต่อยี่สิบแปด นำไปสี่มากิต้องรีบยิงแล้วครับ ส่งมาโอดะโดนบล็อกโอ้โห มากิชูดโล่งๆไม่เหลือครับ โอเคเหลือยี่สิบหกวิสุดท้ายนะครับ เกมก็จะจบแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ เป็นโดครับ โบ๊ะเข้าไปเรียบร้อยครับ รักษาสกอร์ได้ดีอยู่ครับสามสิบสี่ต่อสิบ สามสิบเหลือสิบวิสุดท้ายก็ไม่น่าทันแล้วนะครับ โอ้โหไม่น่าทันจริงๆครับ เอาไม่ลงอีกครับเหลือหกวิแล้วมากิชูโดนบล็อกอีกโอ้โห แล้วเกมก็จบลงแล้วครับโอ้โห สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับก็เป็นทีมตัวเก่าที่ชนะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เด้อ